โอ้โห จะโชว์ตึง มีอีกวะเชี่ย สวย สวัสดีนะคะฟูวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงนะคะฟูจะตึงแค่ไหนไปดู
สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้วผมนำโดด สวยดีพี่ ลงไหนดีพี่
ตรงนี้โต้ตอบได้
ลงเลย ลงเลย ใครมาก็มาใครไม่มาก็แล้วแต่ ของดีอยู่ที่วงฟ้า ดูเหมือนเบอร์สองจะไม่ตามเรามาว่ะ แล้วที่อื่นมาเต็มไปหมด ขอปืนก่อนอันดับแรก โอ้โห ปืนขอปืนรูด ปืนอะไรก็ได้ เออ เออ ตาย สวย เก็บหนึ่ง อย่ามีใคร เอ้ย มาดิ โอ้โห วิ่งไวเกิน โอ้โห จะไปไหน ฮะ ฮะ ตามดิ ตามดิ โอ้โห ไปไหนละ ตามดิ รออะไรอ่ะ โอ้โห สโลว์แล้วนี่ ก็มาดิ ดูดเลือดไปดิ สวย นี่ ตามไปสุดขอบฟ้า โดน ตามไม่ปล่อย เอ้ย ไม่ใช่ไอ้เหี้ย กัดไม่ปล่อย คิวเดียวก็เถอะ โอ้โห ด้านหลังเต็มเลยว่ะ ชี้ยไปหา เอ้ย มีตัวลง ตัวเดิมหรือเปล่า ตัวเดิมหรือเปล่า สวย เก็บไป มีอีกหรือเปล่าแถวนี้ ดูเหมือนจะหมด ดูเหมือนจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดละ เออ เบอร์สองแม่งออกแล้ววะ แล้วผมบอกแล้ว
ตรงนี้โต้ตอบได้
บอกแล้วว่าอย่าตายก่อนไม่เชื่อ เออด้านหน้ามีตัว เพื่อนเพื่อนมีตัวนะ ด้านบนน่าจะด้านบน โดดลงแล้ววะ อ้าวเจอตัว หัวหน่อยเออไม่หัวก็ตาย
Quadra kill.
ไม่หัวก็ตายกัดไม่ปล่อยอ้าวไม่มีปืนด้วยวะ โทษทีแล้วกัน กะจะชุบเบอร์สองแต่เบอร์สองออกแล้ว ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ซื้อของสบายใจ เออ โอ้โห จะโชว์ตึงมีอีกวะเชี่ย สวย เกือบตาย โอ้โห มาจากไหนกันวะ
ของอยู่นี่
ขอของหน่อยเพื่อน เฮ้ยเบอร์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 เจอเบอร์เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นปะ เบอร์สามไม่เอ้ยมีอีกวะ โอ้โห ตายหนึ่ง สวยดีสวย เอ็ก เอ็ม แปด ก็ตึงเหมือนกันนั่นเนี่ย โอ้โหเมืองนี้เมืองเดียวผมเก็บไปเจ็ดคิวอะ ตึงเกินเอ้ยมีตัว ดาวอีกหนึ่ง สวยพี่สวย
Killing spree.
ขออัพเกราะ เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ โดนจากไหนอะ เดี๋ยวผมเออ ด้านบนด้านบน เดี๋ยวผมโคบให้ สวยดิเพื่อน เอาเอา โดนไหนอะ
ช่วยด้วย
อ้าว เจอแล้ว
Need equipment.
เก็บไป
Killing spree.
นี่ บังอาจ เจ้าบังอาจ บังอาจ เออ เพื่อนไม่ขอบใจผมหน่อยเหรอฮะ อุตส่าห์ช่วยไว้นะ แอบกว่าเนาะ อ้าวไม่ตายนี่เฮ้ย เพื่อน มานี่มานี่ มานี่มานี่ อ้าวเจอตัว ไปแล้ว โอ้โห เชี่ย
Killing spree.
เชี่ยละ ดูด ดูดไป ตาย มีอีกวะ เชี่ย ขอซองนะ ไม่ไหวจริง ดูด โอ้โหเอ้ย เพื่อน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 
ช่วยด้วย
จะตายจะตายจะตายเฮ้ย เพื่อน
จะตายแล้ว
เออไอ้เหี้ยมานี่อ่ะ
ไปตรงนั้น จะตายแล้ว
ฮะ คือ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เชี่ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยกูต้องเจอทีมแบบนี้ โอ้ย โคตรน่าเกลียดอ่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ย มีอะไรแบนให้มันไหม แจ้งให้ได้ปะ เอ้ย อะไรอ่ะ ออกทันทีตั้งใจยอมแพ้เจตนาโยนเกมเหรอ เออนี่แหละ รายงานไปเลย ทุกคนเห็นบ้างเมื่อกี้ อยู่แบบไม่ถึง อยู่ไอ้เหี้ย อยู่ใกล้กันนิดเดียวมันไม่เห็นได้ไงวะ โคตรแบบโอ้โห นี่แหละคือสาเหตุที่ผมชอบลงหนึ่งสี่ ไม่ชอบเล่นแบบทีม นี่แหละคือสาเหตุ เวลาแบบใครสักคนตายมันไม่ชุบ ไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงจะเล่นทีมทำเพื่อ มึงจะเล่นทีมทำเพื่อ โอ้โห แล้วที่ผมลงหนึ่งสี่นะผมเจอแบบนี้บ่อยมาก เวลาผมลงทีมแบบสี่คน นั่นแหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่น
skill cooldown อยู่
แบบสี่คนเท่าไหร่ชอบเล่นคนเดียว เวลาตายก็กดใหม่ อย่างน้อยเออเราเล่นผิดเองไงแต่ว่านี่มาเป็นทีมไหม โอ้โห แบบไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กันนิดเดียวอ่ะ ไม่ชุบเฉยแล้วมันมีอยู่สองตัวด้วยนะ เชยเอ้ยโคตรแบบ โคตรเสียความรู้สึกเลยว่ะ ได้ดูดิผมคิวสิบเอ็ดคิว โอ้โหแบบเฮ้ย นี่ตาย เหลือตัวเดียว ยังไง น่าจะได้ที่หนึ่งนะผมผม จากคานเอ้ย จากความคาดเดา อาจจะโดนระเบิดเออไอสัตว์ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า บอกแค่นี้แหละแล้วไอเบอร์สามกับเบอร์สี่นะก็จบกันไปแล้วนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเกมนี้ไปละบ๊ายบายเจอกันครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.